ลั่นพี่น้อง ถือแล้วหลังแรกพี่น้องเอ้ย หลังแรกถือพี่น้องถือ นี่พี่น้อง เอ้ย หนูรุ่นเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นตามตัวใหญ่พี่น้องโอ้จูดจูดเลย เอ้ย ตามหลังลั่นหมดเลย หลังที่สี่ลั่นอีกแล้วพี่น้องลั่นอีกแล้วหลังที่สี่
ที่จะไปยามกรงหนูของเฮาในมื้อนี้ครับพี่น้อง เส้นทางก็ประมาณนี้พี่น้อง เส้นทางมามื้อนี้ก็ ออกจากราชบุรีมาออกจากเอ่อเขตอีสานมาไกลพอสมควรพี่น้องมาฮอดทางที่เขตต่อเขตต่อกับ ราชบุรีครับ เส้นทางต่อข้างหน้าไปนี่จะมีสถานที่ ท่องเที่ยวก็คือ ถ้ำเขาบินพี่น้อง ถ้ำเขาบินเลยพี่น้องเด้อถ้ำเขาบิน ถ้ำเขาบินมันจะมีสถานที่ท่องเที่ยว ตอนนี้ก็อัปเดตเส้นทางระยะทางการ พยายามกรงหนูพร้อมกับไปทำงานครับพี่น้อง ทำงานก็อยู่ข้างหน้าหมู่บ้าน วัดถ้ำหินโตดบ้อง อ่าเป็นหมู่บ้านหกหลังก็ ไปรับเบิ่งรับชม อ่าวิวธรรมชาติข้างทางไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ จะพาออกไป ชม ธรรมชาติข้างทาง สวยงามพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ราชบุรีก็อากาศกำลังหนาวพี่น้องกำลังเย็น กำลังเย็นกำลังหนาว มื้อนี้องศาการลดลงอีกพอสมควรพี่น้องเลย หนาวพอสมควรอยู่ นะไปรับเบิ่งรับชมกันต่อหน้าไปเรื่อยๆเนาะ จังไดกะไปเบิ่งกรงหนูสิถือคนหนึ่งกะไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง เมื่อวานกระดักกรงหนูไว้สี่กรง ถ้าถือกะน่าจะหมานล่ะพี่น้องไปเดินทางกันต่อ จะฮอดหม่องเฮ็ดงานละก็ใกล้จะฮอดหม่องดักหนูแล้วพี่น้อง ก็ได้ผ่านมาจาก ทางบ้านมาก็ผ่านมาก็สามสิบ สอง สามสิบสามกิโลนี่แหละพี่น้อง มาพบพ้อหม่องนี้มีผู้เฒ่าเพิ่นเอาข้าวมาให้หมาอยู่ข้างทางก็ <coughs> โอ้จ๊ะเอ๋ ผู้เฒ่าเพิ่นใจบุญพี่น้องเอ้ยหุงข้าวมาให้หมาแถวนี้หมาจรจัดหลายพี่น้อง มันเป็นสถานที่วัด ข้างหน้ามันเป็นสถานที่วัด มีอยู่ผู้เฒ่า ครอบครัวหนึ่งแล้วเพิ่นหุงข้าวมาให้หมาอยู่นี่เป็นประจำ นี่ พวกนี้ก็นั่งท่ากินข้าวอยู่ นี่พี่น้อง หมู่บ้านที่บ่าวต๊ะ มาเฮ็ดงานก็คือหมู่บ้านนี้ล่ะ ยินดีต้อนรับ หมู่บ้านตัวอย่างนะสำนักงานขายยินดีต้อน หมู่บ้านงามพี่น้องหมู่บ้านตากอากาศ บักนี้มาต้อนรับเลยนี่ มาต้อนรับเหรอ หืม บ่าวต๊ะก็สิมาเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ นี่ล่ะ จิกจักนี่ล่ะบ่าวต๊ะสิมาติดบานประตูห้องน้ำแล้วก็ ติดสุขภัณฑ์ห้องน้ำพร้อม ฮอดแล้ว ประมาณสามสิบสามหลักพี่น้องเอ้ย อะไรของมึง หืม เอ้า ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้ว เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวจะ ไปเก็บกับดักหนูก่อนจังสิมาเฮ็ดงานพี่น้อง สิพยายามกับดักหนูก่อนพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องมาฮอดแล้วก็ บ่ได้อยู่ให้ดนเด้ไปลุ้นกันเลยพี่น้องมื้อนี้ ตอนแรกเมื่อวานนี้บ่าวต๊ะได้ดักไว้อยู่ไอ้ สี่ สี่ไม้พี่น้อง กงสี่กงพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าไม้ใดสิมาน หรือว่าหมานทั้งสี่ไม้ก็บ่ฮู้เนาะไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่แหละหมู่บ้านที่บ่าวต๊ะมาเฮ็ดแล้วก็พอดีได้เห็นหม้องดักหนู หมู่บ้านนี่งามเด้พี่น้องขึ้นขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นขั้นเป็นรูปขั้นบันไดไปเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้หมู่บ้านตากอากาศพี่น้อง ราคาก็ สามกว่าพี่น้องสามจุดแหละพี่น้องเอ้ยราคา ถ้าผู้ใดสนใจบ้านงามๆก็มาแวะเบิ่งได้พี่น้อง อยู่จอมบึงพี่น้อง ทางเข้าวัดถ้ำสิงโตทองพี่น้องเอ้ย วัดถ้ำสิงโตทอง สามารถมาเบิ่งมาชมได้พี่น้อง สถานที่นี้เหมาะสำหรับคนมีเงินเนาะซื้อไว้เพื่ออยากมาได้อากาศเย็นๆจั่งซี้เนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าบ้านตากอากาศพี่น้อง โอ้ มีถนนหนทางพร้อมพี่น้อง มีฟืนไฟครบทุกอย่างเนาะ คันสิมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางเข้าวัดถ้ำสิงโตมันจะมีป้ายบอก อันบ่าวต๊ะก็ได้มาฮอดหม้องที่ดักหนูไว้เป็นอันเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ทั้งหมดที่ดักไว้ มีสี่ดัง มีสี่ไม้ หรือว่าเป็นกรงเหล็ก กรงเหล็กก็สี่กรงพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันไป กรงแรกอยู่นี่เลย ไป ไปลุ้นนำกันพี่น้องไป นี่ละทางเข้าเรา ปลาก็บ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาน้อยๆ เป็นปลาละเมาะน้อยๆ มื้อนี้ดักไว้สี่กรง มันสิได้จักแต้ม ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ้าถืกสี่แต้มก็ถือว่าหมานเกินพี่น้อง หลังแรก โอ้ ลั่นพี่น้องลั่น เรียบร้อยพี่น้อง ป๊าด ถืกพี่น้องถืก อืม หลังแรก ลั่นพี่น้อง ถืกแล้วหลังแรกพี่น้องเอ้ย อืม หลังแรกถืกพี่น้องถืก ไปเบิ่งหลังที่สองกัน หลังที่สองก็คือว่าได้ยินเสียงดังแควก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  ลั่นบ่วะ หลังสองก็ลั่นพี่น้อง หลังที่สองก็ลั่น อยู่หัน อยู่หัน โอ้โห เจ๋วแต่วะ หลังที่สองก็ลั่นพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าตัวน้อยหรือตัวใหญ่ โอ้ ลั่นลั่นลั่น ลั่นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ หลังสอง หลังสองก็ลั่นพี่น้อง ไปเบิ่งไปเบิ่ง ป๊าด ถืกอีกพี่น้อง ถืกอีก นี่พี่น้อง เอ้ย หนูรุ่นเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย มันเป็นหนูหอมพี่น้อง อุ้ย อย่าบอกนะว่าสี่หลังสี่โตพี่น้อง อย่าบอกนะว่าสี่หลังสี่โต ถ้าสี่หลังสี่โตนี่โคตรหมานเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โคตรหมานแท้ๆล่ะ ถ้าลั่นสี่หลังสี่โตลั่นนะ มื้อแลงบ่าวต๊ะมีบ่วงซิ่งพร้อม มีบ่วงซื้อลวดมาเฮ็ดบ่วงมาพร้อม แปด แปดดัง กะรวมทั้งตัวนี้กะสิเป็นสิบสอง มื้ออื่นบ่าวต๊ะ มื้อแลงบ่าวต๊ะสิใส่ไว้ ถ้าถือเบิดสี่หลังนะ สิใส่อีกมื้อแลง ไป ไปรุ่นหลังที่สามกันพี่น้อง นี่ตอนนี้สองแล้ว โอ้ย
หลังที่สามใส่อยู่อุ้ย หลังสามกะลั่นพี่น้องหลังสามกะลั่น โอ้หมานเกินบ่วะ สีหมานเกินไปแล้วพี่น้องหมานเกินแล้วมื้อนี้ ลั่น อย่ามาเบิ่ง โอ้ยหลังสามถึก หลังสามตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ยหลังสามตัวใหญ่พี่น้องโอ้จูดจูดเลย เออหมานแดดพี่น้อง หลังสามกะลั่น โอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ หลังสามกะลั่นพี่น้อง เฮ้ย สี่หลัง สามหลัง สามหลังลั่นหมดเลย เอาไปรุ่นอีกหลังที่สี่ ถ้าหลังที่สี่กะลั่นมือแรกมีเพิ่มมีเพิ่ม น่าจะเพิ่มบ่วงสิ่งใส่พี่น้อง แต่ก็คือว่าละหนูหมองนี้มันหลายแห้งพี่น้องเอ้ย นี่มันคอนโดหนูแท้ๆพี่น้องไปเบิ่งหลังที่สี่กัน ไปลุ้นกันว่าหลังที่สี่มันจะลั่นหรือบ่ลั่น ลั่นหรือบ่ลั่นลั่นหรือบ่ลั่น จ้องเลยจ้องเลย หลังที่สี่ก็ลั่นพี่น้อง ลั่นอีกแล้ว หลังที่สี่ลั่นอีกแล้วพี่น้องลั่นอีกแล้วหลังที่สี่ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ขอให้ตัวใหญ่แน่เด้อตัวนี้ ขอให้ใหญ่แน่เด้อตัวนี้เด้อ ลั่นถือบ่วะ ถือพี่น้อง ว้ายถืออีหลีพี่น้องเอ้ย สิมานโพดโพพี่น้อง นี่ เฮ้ยพี่น้อง ตัวนี้เป็นหนูยังวะหนูทองขาวป่ะวะ เฮ้ยพี่น้อง ลั่นทั้งสี่ ว้า พี่น้องเอ้ย มันเกินละมั้ง มือแรงมือแรงใส่เพิ่มมือแรงใส่เพิ่ม นี่สี่หลังสี่โตพี่น้อง ว้ามันละมื้อนี้ อืม นี่พี่น้องหมานโพดโพพี่น้อง เอ้ย ปาดพี่น้องหมานโพดโพพี่น้องเอ้ย สี่หลังสี่โตพี่น้อง สี่หลังสี่โต อืม คอนโดหนูแท้ๆสี่หลังสี่โตหมานคักมือนี้หมานคัก เดี๋ยวมือแรกมีเพิ่มอีกพี่น้องไป กลับไปเฮ็ดงานก่อน กลับไปเฮ็ดงานก่อนเดี๋ยวมือแรงสิมาเพิ่มอีก แปดหลัง ตัวนั้นจะเป็นบ่วงพี่น้องตัวนี้เป็นกรงไปทำงาน มื้อนี้ดีใจแฮงมื้อนี้ได้ของกินแล้วพี่น้อง ดีใจแฮงมื้อนี้ได้สี่หลังสี่โตบ่าวต๊ะบ่เคยดักหนูได้สี่หลังสี่โตปานนี้จักเทื่อมีแต่ครั้งนี้ครั้งแรกล่ะ ดักสี่หลังได้สี่โตไปมื้อแลงมีพร้อมมื้อแลงเพิ่มขึ้นเอ้ยนี่มื้อแลงจะมีเพิ่มมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งพี่น้องหมานยางคักอ่ะเดี๋ยวเลยเป็นประวัติศาสตร์พี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ของบ่าวต๊ะเลย ดักหนูมือนี่ดักซี่กงถือซี่โตพี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ของบ่าวต๊ะแต่ก่อนดักซี่กงนี่เต็มที่ก็สองโตหรือตัวหนึ่งแต่มื้อนี้ดักซี่ได้ซี่พี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์พี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิปิดคลิปซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปต่อไปจะเพิ่มจำนวน แต่บ่ได้เพิ่มกรงพี่น้อง แต่เพิ่มเป็นอ่าบ่วงซิ่งของใหม่เนาะมื้อแลงสิไปดักต่อพี่น้องก่อนกลับบ้านสิไปดักต่อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้พี่น้องหมานๆล่ะพี่น้องมื้อนี้ไปไปกันเด้อพี่น้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนบ๊ายบายพบกันคลิปต่อไปพี่น้อง